ค่าเช่าครับเพราะว่าค่าเช่าที่อยู่อาศัยในกรุงเทพเนี่ยถือว่าแพงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับรายได้นะครับใครที่เช่า ที่พักอยู่บ้างครับรู้สึกไหมครับว่าค่าเช่าเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆก็ต้องบอกครับว่าคุณไม่ได้รู้สึกไปเองครับว่ามันแพงจริงๆแล้วมันแพงจริงๆ
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
ครับอ้างอิงจากผลสำรวจ ล่าสุดนะครับของ DWS บริษัทจัดการสินทรัพย์ของเยอรมันครับพบว่ากรุงเทพมหานครครับครองอันดับ1เมืองที่มีค่าเช่าแพงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับรายได้ของประชาชนครับมาดูกัน5อันดับแรกของโลกครับอันดับ1คือกรุงเทพมหานครค่าเช่าเนี่ยคิดเป็น 79% ของรายได้ มาโหดขนาดนี้นะอันดับ2ก็มุมไบครับ 66% ครับอันดับ3ใกล้เคียงกับมุมไบครับก็คือเม็กซิโกซิตี้ครับอันดับ4ก็คือฮ่องกงครับอยู่ที่ 61% แล้วก็อันดับ5โจฮันเนสเบิร์กครับอยู่ที่ 58% ถ้าเทียบแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าประเทศไทยและโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยค่าเช่าแพงมากสูงสวนทางกับค่าแรงขั้นต่ำครับผู้พักอาศัยในกรุงเทพเนี่ยมีค่าใช้จ่ายใน เรียกว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากคือ 79% โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 30% เท่านั้นนะสำหรับค่าเช่าที่อยู่อาศัยตอนนี้มันสูงถึง 79% ครับสาเหตุมาจาก ก็แน่นอนครับว่า รายได้หรือว่า ค่าเฉลี่ยของรายได้ขั้นต่ำเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้พุ่งตามอัตราเงินเฟ้อไม่ได้พุ่งตาม เรียกว่า ค่าเช่าที่พักนั่นเองนะมันก็เลยทำให้ รายได้มันไม่เพียงพอหรือว่าต่ำนั่นเองนะถ้าเทียบกับค่าเช่าแพงๆที่อยู่ตามนิวยอร์กหรือลอนดอนเนี่ยก็คือค่าแรงเขาก็สูงเนาะค่าเช่าเขาก็สูงตามแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ 79% นะผลสำรวจนี้เองก็สะท้อนถึงปัญหาของความเหลื่อมล้ำครับแล้วก็ความท้าทายทางเศรษฐกิจของ คนในกรุงเทพนั่นเองที่ต้องเผชิญครับผลกระทบหลักๆที่มีต่อคนกรุงเทพก็คือว่ามีเงินเหลือสำหรับใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยน้อยลงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นอาหารสุขภาพการศึกษาการเดินทางหรือออมในการลงทุนนั่นเองนะมันก็ทำให้มีผลกระทบครับครัวเรือนเองก็มีความเปราะบางมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่ายิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ค่าครองชีพยิ่งสูงนะการตกงานหรือว่าไม่มีรายได้เนี่ยก็ยิ่งส่งผลกระทบมากยิ่งขึ้นครับเกิดช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างราคาที่พักกับกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ในเมืองครับแล้วก็ทำให้เกิดการชะลอตัวในการซื้อบ้านเนื่องจากว่าการเก็บเงินก็ทำได้ยากครับก็พอเก็บเงินยากก็มาเช่าเช่าก็ยิ่งแพงขึ้นไปอีกก็ยิ่งเป็น ปัญหาแบบโดมิโนนะก็ต้องไปดูกันต่อไปครับว่ารัฐบาลจะมี แนวทางในการแก้ไขยังไงนะเพื่อที่จะชะลอเรื่องพวกนี้ออกไปได้นะครับ โอเค
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ